พี่ต้นครับปีสองพันยี่สิบสี่
ครับผม
เนี่ยรถรุ่นไหนมาแรงครับ
เอส ยู วี เลยน้องกำลังมารถอเนกประสงค์ขนของก็ได้ ลุยก็ได้ครับ
แล้วรุ่นไหนคุ้มค่าสุดอะครับพี่
จะเป็นรุ่นไหนเป็นไปไม่ได้เลย พี่ขอส่งค่าย Mercedes-Benz เข้าประกวด วันนี้ผมมีรถ เอส ยู วี จากค่าย Mercedes-Benz มาให้ชมอย่างจุใจเลย คันแรกนะครับ ซ้ายมือของต้นนี่ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เป็น Off-Road Facelift นะครับผม มาในราคาสุดพิเศษเพียง สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันที่ สอง ครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี ราคาเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สำหรับคู่ฝาแฝดสองคันนี้นะครับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผมมีให้เลือกถึง สอง คันนะครับสำหรับที่ร้านเรา ราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ขอเสริมทัพอีกสัก สอง คันกับเจ้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Diesel โฟร์ แมติก ราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ และพิเศษสุดๆสำหรับใครที่จองรถผ่านคลิปวิดีโอนี้นะฮะ รับไปเลยโปรโมชั่นแบบจุกๆ มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท โอ้โห เป็นไงล่ะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจรถที่ The W Auto หรืออยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ